โอเคครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับนี่ คลิปนี้ก็จะมารีวิว ท่อแฝดสามนะครับ นี่ ของ ฮะครับ น่าจะ สี่นิ้วครับตัวนี้ เป็นแฝดสามครับ อันนี้ก็จะไว้ใส่ฟูโซ่นะครับ นี่รอติดตามได้นะครับเพื่อนๆลั่นแน่นอน เซ็นมาครับนี่ เสียท็อปเอามาให้ ใจดีอีกแล้วครับให้เซ็นอีกแล้ว อืม ไม่มีตังค์ซื้อครับ เตรียมตัวลั่นแน่นอนครับฟูโซ่ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าจะ ไปติดตั้งที่ไหนนะครับ เป็นสี่นิ้วครับรุ่นนี้ก็จะมีสามนิ้วกับสี่นิ้วครับ สี่นิ้วนี่น่าจะลั่นครับ แปรดแปรดเลยแหละ ราคาก็น่าจะประมาณ สามพัน กว่าเนาะเนี่ย ผมว่ามันลั่นตรงนี้แหละเนี่ย ตรงรอยดัดเนี่ย ปลายรุ่นนี้ก็ใส่กันเยอะนะครับ ใส่กันเยอะ ลั่นดีครับรถเสียท็อปนี่ก็ลั่นมากครับปลายรุ่นนี้แหละ โอเคครับเดี๋ยวก็รอติดตามคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆเอาไปติดฟูโซ่ครับคันที่นอนัทเฮลบรอขับนั่นแหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับสวัสดีครับผม